สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นท่าดิบเพลงชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะครับเป็นเวอร์ชั่นของน้องแนนซี่ท็อปไลน์นะครับเป็นจังหวะรำวงแซมบ้านะครับมีทั้งหมดสี่แปดนะครับ คุณครูสาธิตด้านหลังก่อนนะครับ แปดที่หนึ่งนะครับเริ่มครับ หนึ่งและสองและสามและสี่ต่อไปถอยซ้ายนะครับ ห้าและหก เจ็ดและแปดอ่ะขอแปดที่หนึ่งอีกทีนะครับ สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดนะครับเราจะต้องเต้นให้เห็นการเป็นเต้นแซมบ้านะครับเพราะเป็นจังหวะรำวงผสมแซมบ้านะครับแปดที่สองนะครับแตะเท้าซ้ายนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด แปดที่หนึ่งต่อด้วยแปดที่สองนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องเต้นให้เห็น เป็นการเต้นแซมบ้าผสมรำวงนะครับสาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด สองครับสอง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดต่อไปแปดที่สามนะครับก้าวเท้าขวาไปด้านหน้านะครับสาม สี่ หนึ่งและสอง สามและสี่แล้วเราหมุนตัวกลับไปด้านที่เราเริ่มต้นนะครับสาม สี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดอ่ะขอแปดที่หนึ่งถึงแปดที่สามนะครับสาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด สอง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด สามและสอง สามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อไปแปดที่สี่นะครับก้าวซ้ายไปหน้านะครับสาม สี่ หนึ่งและสอง สามและสี่ต่อไปเราจะเคลื่อนตัวมาด้านซ้ายมือของเรานะครับก้าวซ้ายข้ามหน้าไปนะครับห้า หก เจ็ดและแปด ต่อไปแปดที่หนึ่งถึงแปดที่สี่ต่อเนื่องกันนะครับ แปดที่หนึ่งถึงสี่ด้านนี้นะครับ สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดต่อไปเราจะเต้นสี่แปดด้านนี้ติดต่อกันนะครับสาม สี่ หนึ่งและสอง สาม and สี่ ห้า and หก เจ็ด and แปด หนึ่ง สอง สาม and สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สาม and สี่ and ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดเริ่มฝั่งนี้สี่ แปดต่อกันนะครับ สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดต่อไป สี่แปดด้านนี้อย่าลืมนะครับว่าต้องให้เห็นการมองการเต้นเป็นแซมบ้านะครับสาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหกและเจ็ด แปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดนะครับอย่าลืมนะครับว่าแม้กระทั่งแปดที่หนึ่งนะครับในการไขว้เท้าขวาไปหน้านะครับอ่ะก้าวไปทีละก้าวนะครับ หนึ่งส้นเท้าซ้ายต้องเปิดนะครับ และ สองส้นเท้าซ้ายเปิดครับและ สามและ สี่อ่ะขออีกทีนะครับเคลื่อนตรงนี้นะครับ สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่อ่ะถอยซ้ายนะครับ ห้าและหก เจ็ดและแปดแปดที่สองทวนอีกทีนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดแปดที่สามครับ หนึ่งและสอง สามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดแปดที่สี่ครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด อย่าลืมนำไปฝึกนะครับสวัสดีครับ